มากดล็อกระบบหนึ่งครั้ง นี่นะครับขึ้นไฟสีแดงแล้วจะโชว์สีแดง ขึ้นมาให้เราเห็นนี่ ปิ๊บ ปิ๊บ โอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะเจอกันอีกแล้วใน Channel ใน PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ มาสำหรับวันนี้ เนาะพอดีมีเพื่อนๆน้องๆถามกันเข้ามานะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆที่เป็น ผู้หญิง ถามกันเข้ามานะว่าเอ่อพี่เจ้า ตัวระบบสัญญาณการขโมยของเราเนี่ย มันใช้งานยังไงนะฮะ มันเปิดปิดยังไงนั่นเอง เออ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอก ให้ฟังนะฮะ ทีละหัวข้อนะ ก็เจ้าตัวสัญญาณการขโมยเนี่ย เราจะใช้ในกรณีไหนนะฮะ เราก็จะใช้ในกรณีที่เราจอดรถเสร็จนะ ล็อกคอเรียบร้อย เราก็มากดสัญญาณการขโมยหนึ่งครั้ง นะ อืม หรือ เราจอดรถแล้วเราไม่ได้ล็อกคอ เราก็มากดสัญญาณการขโมยได้เช่นกันนะครับ เออเรามาดูกันทีละอย่างนะครับว่า ในทั้งสองกรณีนี้ สัญญาณการขโมย มันใช้งานได้หรือเปล่า มันเปิดปิดยังไงนั่นเอง เนาะโอเคนะฮะก็ไม่ยากนะยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละกรณีดีกว่านะครับว่า มันใช้งานได้จริงๆหรือเปล่ามันเปิดปิดยังไงนั่นเอง นะ มาในกรณีแรกนะครับก็คือเราจอดรถเสร็จล็อกคอเสร็จเรียบร้อยนะครับล็อกระบบเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ทำการกดสัญญาณการขโมยสักหนึ่งครั้ง นะครับ นี่นะครับเราก็มาดูตรง เจ้าตัวสวิตช์ของเรานะครับ กดหนึ่งครั้ง นะครับ โอเคใช้งานได้ปกติ ล็อกคอนะครับจอดรถเสร็จล็อกคอหันไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับหันให้สุดเลยนะ นี่นะครับแล้วก็ล็อกคอซะ บิดบิดมาตรงตำแหน่ง ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งล็อก โอเคนะครับล็อกเสร็จเรียบร้อยลองขยับดู เราก็มา มากดล็อกระบบหนึ่งครั้ง นี่นะครับขึ้นไฟสีแดงแล้ว สัญญาณดังหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราก็มากดสัญญาณการขโมย หนึ่งครั้ง โอเค ทำการเปิดสัญญาณการขโมยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับไฟมันจะโชว์สีแดง ขึ้นมาให้เราเห็นนี่ ปิ๊บ ปิ๊บนี่นะครับไฟสีแดงโชว์อย่างนี้มันจะกระพริบอย่างนี้ ก็แสดงว่า เจ้าตัวสัญญาณการขโมย ได้ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเผื่อถ้ามีใครมาขยับรถของเรานะฮะ หรือมาเคลื่อนที่รถของเราอย่างเงี้ย ขยับ แรงๆเนี่ยมันจะดังขึ้นมาครับพอมันดังขึ้นเราก็มากดปุ่มนี้ครั้งหนึ่ง นี่นะครับ เสียงสัญญาณการขโมยหายไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูไฟตรงนี้ เนาะว่ามันยังขึ้นอยู่หรือเปล่า อ่าโอเคฮะไฟไม่มีแล้วไฟหายไปแล้วนะครับก็แสดงว่าเจ้าตัวสัญญาณการขโมย ถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง นะครับ ที่ในกรณี หนึ่งนะครับเคสที่หนึ่งก็คือล็อกคอเรียบร้อยแล้ว เราไปกดสัญญาณการขโมยนะครับ ต่อไปมาดูเคสที่สอง นะครับต้องคลายระบบก่อนเมื่อกี้ล็อกระบบไว้เนาะมันบิดไม่ได้ โอเคขึ้นไฟสีเขียว อ่า โอเคนะครับทีนี้ มาดูในกรณีที่สองก็คือเราจอดรถแล้ว เราไม่ได้ล็อกคอนะแล้วเรามากดสัญญาณการขโมยเลย ดูซิมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอเคมาลองกันดูนะครับ จอดรถเสร็จเรียบร้อย มาดูตรงสวิตช์อยู่ในตำแหน่งออฟอยู่นะครับไม่ได้ล็อกคอนะ เราก็มากดสัญญาณการขโมยครั้งหนึ่ง โอเคฮะสัญญาณการขโมย ทำงานแล้วนะฮะมาดูตรงสวิตช์ไฟโชว์ให้เราเห็นหรือเปล่า นี่นะฮะไฟยังโชว์เหมือนเดิมเหมือนในกรณีแรกเลยนะครับ ปิ๊บ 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 ปิ๊บโอเคนะครับทีนี้เรามาลองขยับดู ดูซิว่าสัญญาณการขโมยมันจะทำงานหรือเปล่านั่นเองนะครับ ต้องขยับยังไงเนี่ย โอเคนะครับยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มากด ปิดครั้งหนึ่ง นี่ กดปิดไปแล้วนะครับกดตรงนี้นะ แล้วมาดูกันว่าไฟโชว์หรือเปล่า ไม่มีแล้วนะครับก็แสดงว่าสัญญาณการขโมย ถูกปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ เออนี่นะครับวิธีการใช้งานสัญญาณการขโมย ก็จะมีใช้อยู่ สองกรณี อย่างนี้นี่แหละนะครับก็สามารถที่จะ ใช้งานได้หมดทั้งสองอย่างเลยทั้งสองกรณีเลย แล้วแต่ใครชอบแบบไหนเลือกใช้แบบไหนนะครับก็ ใช้กันได้เลยแต่แนะนำให้ใช้ในเคสแรกดีกว่านะครับก็คือจอดแล้วล็อกคอเสร็จเรียบร้อย ล็อกระบบเสร็จ แล้วถึงไปกดสัญญาณการขโมยหนึ่งครั้ง นะฮะมันจะ มีความปลอดภัยมากกว่านะครับ อืม ทีนี้เรามาดูว่าถ้ารถไม่ได้มีการขยับนะหลังจากที่เรา ล็อกระบบแล้วก็ กดสัญญาณการขโมยเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมากดแค่สวิตช์ตรงนี้ได้ไหม เปิดปิดเลยได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างกันเลยดีกว่านะครับ หมุนคอให้สุดนะครับล็อกคอ เสร็จเรียบร้อย ล็อกระบบ โอเคฮะล็อกระบบเสร็จ กดสัญญาณการขโมย หนึ่งครั้ง ทำงานหรือยัง ทำงานแล้วนะครับไฟกระพริบแล้วไฟแดงกระพริบแล้วนี่นี่เห็นไหม อ่าโอเคนะครับทีนี้เรามา กดเลยนะครับ กดปิดเลยนะครับ ลองดูนะกดอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ นี่เมื่อกี้มันจะดังสองครั้งนะครับปิ๊บปิ๊บดังเร็วๆเลย โอเคนะครับไม่มีไฟกระพริบแล้วนะครับไฟสีแดงหายกระพริบแล้วนะฮะ ต้องคลายระบบก่อน โอเคฮะเป็นไฟสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยคลายระบบแล้วนะครับ นี่ทีนี้มาดูใน กรณีที่สองก็คือกรณีที่ไม่มีการล็อกคอนะครับ เรามากดสัญญาณการขโมยเลย นี่นะครับ หลังจากที่เรากดแล้วมาดูไฟจะโชว์หรือเปล่า โอเคนะครับไฟแดงก็ยังโชว์เหมือนเดิม เนาะ ทีนี้ถ้าไม่มีการขยับหรือไม่มีการเคลื่อนย้ายรถ เราก็มาปิดตรงนี้เลยได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดู กดหนึ่งครั้งนะครับ นี่จะมีเสียงดังขึ้นมาสองครั้งเหมือนกัน ดูสัญญาณไฟดิสัญญาณไฟหายไปยังหายไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะก็สามารถที่จะ เปิดปิดได้ ธรรมดานะครับทั้งสองกรณีเลยนะในระบบสัญญาณการขโมยเนาะ อ่าโอเคนะฮะก็จะประมาณนี้แหละนะสำหรับการใช้งานเจ้าตัว สัญญาณการขโมย เนาะก็ใช้ไม่ยากหรอกก็เพื่อนๆก็ ไปลองใช้กันดูนะครับลองทำกันดู เนาะแต่แนะนำให้ใช้ใน เคสแรกในกรณีแรกดีกว่านะครับ คือจอดรถเสร็จนะล็อกคอเรียบร้อย ล็อกระบบเสร็จเรียบร้อย เราถึงไปกดสัญญาณการขโมยนะครับ โอเคนะครับแต่พยายามให้ใช้ระบบ การขโมยทุกครั้งนะครับในเวลาที่เราจอดรถนะเพราะว่าช่วงนี้ ก็มีข่าวว่า PCX หายบ่อยเหมือนกัน ล็อกคอเสร็จนะครับ ก็ใช้สายยูคล้องเข้าไปด้วยเพื่อความปลอดภัย เกี่ยวกับการสูญหายของรถของพวกเรานะครับเป็นการป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะเห็นกันได้ในทันทีเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับไปละสวัสดีครับ